หลายคนอาจจะรู้จักวัดปิตุลาธิราชรังสฤษฎิ์ และก็เคยเห็นรูปปั้นรูปเคารพของคนคนนี้ในวัด แต่ก็ไม่เคยรู้ว่าเขาคือใคร มีความสำคัญอย่างไร เห็นเพียงแค่ชื่อที่ขึ้นว่าหม่อมไกรสร วันนี้กลุ่มเราจะพาทุกคนไปรู้จักกับกรมหลวงรักรณเรศหรือหม่อมไกรสรกันค่ะ
หม่อมไกรสรมีพระนามเดิมว่าพระองค์เจ้าไกรสร ต่อมามีพระอิสริยยศเป็นพระบรมวงศ์เธอกรมหลวงรักรณเรศ เป็นพระราชโอรสในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชค่ะ และเจ้าจอมมารดาน้อยแก้ว ทรงเป็นต้นราชสกุลพึ่งบุญ และสกุลอนิรุทธเทวาค่ะ หม่อมไกรสรเป็นหนึ่งในผู้ที่สนับสนุนฝ่ายกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ให้ขึ้นครองราชย์ ซึ่งต่อมาได้เสด็จขึ้นครองราชย์เป็นพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่สามนั่นเองค่ะ และในรัชกาลนี้เอง หม่อมไกรสรก็ได้กำกับราชการกรมวัง กระทั่งได้เลื่อนยศขึ้นไปเป็นกรมหลวงในพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ค่ะ
ปลายแผ่นดินรัชกาลที่สามมีข่าวลือเรื่อง เจ้านายที่จะมาครองราชย์องค์ต่อไป หนึ่งในเจ้านายที่เล่าลือกันก็คือหม่อมไกรสร ผู้ซึ่งตั้งตนเป็นศัตรูกับวชิรญาณภิกขุ พระนามฉายารัชกาลที่สี่ขณะทรงผนวชอย่างถึงที่สุด ซึ่งข่าวลือดังกล่าวก็กลายเป็นเรื่องจริงขึ้นมาว่า หม่อมไกรสรคิดตั้งตัวขึ้นเป็นกษัตริย์ปกครองแผ่นดิน ดังความตอนหนึ่งในพระราชพงศาวดารกรุงรัตนโกสินทร์รัชกาลที่สาม ของเจ้าพระยาทิพากรวงศ์มหาโกษาธิบดี ขำบุนนาคว่า กรมหลวงรักรณเรศให้การว่าไม่ได้คิดกบฏ ตรงนี้สำนวนบ่งให้เห็นว่าคงจะมีคำถามอีกหนึ่งคำว่า ถ้าไม่คิดกบฏก็เกลี้ยกล่อมมาหาพรรคพวกไว้ทำไม จึงตอบว่า คิดอยู่ว่าถ้าสิ้นแผ่นดินไปก็ไม่ยอมเป็นข้าใคร ถึงแม้ว่ากรมหลวงรักรณเรศจะประกาศตนอย่างชัดเจนว่าเป็นศัตรูกับวชิรญาณภิกขุ แต่เหล่าข้าหลวงและเจ้านายก็ยังให้ความเคารพในฐานะผู้ใหญ่ผู้ทรงไปด้วยอำนาจ จนเกิดเหตุการณ์เสื่อมเสียขึ้น
ต่อมาในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว มีผู้ทูลเกล้าถวายฎีกาฟ้องร้องพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าไกรสร กรมหลวงรักษรณเรศว่า กรมหลวงทรงพิพากษาคดีของราษฎรไม่ยุติธรรม ไม่สมกับที่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงไว้วางใจ แลกรมหลวงรักษรณเรศทรงเลี้ยงโขนละครผู้ชายไว้มากมายอย่างผิดวิสัย บริวารของพระองค์ท่านรับสินบนทั้งของโจทก์และจำเลย ทรงเกลี้ยกล่อมขุนนางและพวกพ้องไว้มาก ทรงมักใหญ่ใฝ่สูง ทำเทียมพระเจ้าแผ่นดินหลายประการ ตั้งแต่ทรงมีคณะโขนละครผู้ชายขึ้นในวังตามใจชอบ แล้วก็บรรทมอยู่กับพวกโขนละครไม่บรรทมกับหม่อมห้ำในวังเลย พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว มีรับสั่งให้ไต่สวนพวกโขนละครของกรมหลวง ได้ความตรงกันว่าทรงเป็นสวาทกับพวกละคร ไม่ถึงกับชำเรา แต่เอามือของพวกโขนละครและหัตถ์ของพระองค์ท่านกำคุยหฐานซึ่งกันและกัน จนพระวธาตุเคลื่อน เมื่อตุลาการชำระความประจักษ์แล้ว พ่ออยู่หัวจึงโปรดเกล้าให้ถอดเสียจากพระยศ ให้เรียกว่าหม่อมไกรสร และภายหลังโปรดเกล้าให้สำเร็จทุกข์โทษด้วยท่อนจันทน์ที่วัดประทุมคงคาเสียเมื่อเดือนธันวา พ.ศ. สองพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด หม่อมไกรสรจึงเป็นเจ้านายองค์สุดท้ายที่ถูกสำเร็จโทษด้วยท่อนจันทน์
ข้าราชการและเจ้านายหลายฝ่ายต่างจับกลุ่มคุยกันเพื่อหาสาเหตุของการสำเร็จโทษของกรมหลวงรักรณเรศ บ้างก็ว่าเป็นเพราะพระองค์แอบลักลอบเล่นสวาทกับพวกโขนละครชายที่ตนเองเลี้ยงดูเอาไว้ ซึ่งในสมัยนั้นการที่ร่วมประเวณีกับคนเพศเดียวกันถือเป็นเรื่องที่ผิดบาปและเสื่อมโทรมเป็นอย่างมาก บ้างก็ว่าพระองค์ทรงมีเรื่องกับเจ้านายคนหนึ่งที่มีอำนาจใหญ่กว่าจึงถูกสั่งจัดการ บ้างก็ว่าพระองค์เป็นเสี้ยนหนามที่ขวางกั้นการขึ้นครองราชย์ของพระองค์เจ้าอรรณพ ซึ่งเป็นพระราชโอรสของรัชกาลที่สาม จึงถูกสั่งจัดการเพื่อไม่ให้เป็นเสี้ยนหนามในการขึ้นครองราชบัลลังก์ แต่ไม่ว่าจะกล่าวว่ากรมหลวงถูกสำเร็จโทษเพราะการเล่นสวาทก็คงไม่ใช่เสียทีเดียว เพราะพระองค์เจ้าอภัยทัตหรือกรมหลวงเทพพลภักดิ์พระเชษฐาของกรมหลวงรักรณเรศก็มีพฤติกรรมแบบชายรักชายเช่นเดียวกัน โดยพระองค์เจ้าอภัยทัตได้รับราชการเป็นเจ้ากรมคชบาล ประทับอยู่ที่พระนครศรีอยุธยาเป็นหลักพฤติกรรมอย่างเดียวกัน แต่คนหนึ่งถูกสำเร็จโทษ อีกคนไม่เพียงไม่ถูกสำเร็จโทษ แต่ยังได้รับเกียรติยกย่องจากพระราชวงศ์ในฐานะเจ้านายผู้มีคุณูปการอย่างมากต่อการฟื้นกรมช้างขึ้นใหม่ในสมัยรัตนโกสินทร์ อีกทั้งยังปรากฏศาลเคารพของพระองค์อยู่ทางทิศเหนือติดกับเพนียดฆ้องช้างที่อยุธยา แต่ถ้าเป็นเพราะพ่ออยู่หัวต้องการกำจัดเสี้ยนหนามเพื่อพระราชโอรสนั้นก็เป็นไปได้ เพราะกรมหลวงรักรณเรศอยู่ในเกณฑ์ที่จะได้ราชสมบัติมากที่สุด หากรัชกาลที่สามเสด็จสวรรคต หากกำจัดไปลำดับของพระองค์เจ้าก็จะเลื่อนขึ้นมา แม้ว่าคะแนนเสียงของราษฎรและกลุ่มตระกูลขุนนางสายหลักอย่างบุนนาคจะเทไปทางวชิรญาณภิกขุก็ตาม
ผลกระทบจากเหตุการณ์นี้เกิดผลกระทบเป็นวงกว้างถึงจนปัจจุบันผลกระทบที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นเลยก็คือคะแนนนิยมของเหล่าเจ้านายและขุนนาง เปลี่ยนฝั่งจากกรมหลวงรักรณเรศที่สิ้นสุดไปแล้วไปหาวชิรญาณภิกขุ จึงทำให้หลังจากที่ เสด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคต พระวชิรญาณภิกขุจึงขึ้นครองราชย์เป็นพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ และเหตุการณ์สำเร็จโทษกรมหลวงครั้งนี้ก็เป็นการสำเร็จโทษ ด้วยท่อนจันทน์ครั้งสุดท้ายของประวัติศาสตร์ไทย อีกทั้งก็เป็นต้นเหตุที่ทำให้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเปลี่ยนชื่อวัดจากวัดเมืองเป็นวัดปิตุลาธิราชรังสฤษฎิ์ เพื่อรำลึกถึงพระปิตุลาของพระองค์ ซึ่งก็คือกรมหลวง รักรณเรศนั่นเอง ซึ่งวัดปิตุลาธิราช รังสฤษฎิ์ ก็เป็นหนึ่งในวัดสำคัญแถบชานเมือง จวบจนถึงปัจจุบัน
หลักฐานชั้นรอง ศิลปวัฒนธรรมไทยเล่มที่สี่ วัดสำคัญกรุงรัตนโกสินทร์ จัดพิมพ์เป็นที่ระลึกเนื่องในโอกาสสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ สองร้อย ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า สุจิตต์ วงษ์เทศ วัดชิโนรสารามวรวิหาร สำนักพิมพ์มติชน พิมพ์ครั้งที่สอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า
หลักฐานชั้นต้น ประกอบไปด้วย พงศาวดารกรุงรัตนโกสินทร์ รัชกาลที่สาม ของเจ้าพระยาทิพากรวงศ์มหาโกษาธิบดี หรือ ขำ บุนนาค พระราชพงศาวดารกรุงรัตนโกสินทร์ เล่มหนึ่งถึงสี่ ของเจ้าพระยาทิพากรวงศ์มหาโกษาธิบดี หรือ ขำ บุนนาค